จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ขอแนะนำการคำนวณเลขเด่นเดินบนให้ท่านให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ แนวทางในงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะท่านผู้ชม สำหรับการคำนวณเลขเด่นเดินบนของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชมขอฝากการคำนวณสองสูตรให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ แล้วก็สำหรับสองสูตรเดินบนของเรานะคะก็มีตัวเลขชนด้วยนะคะจะขอเชิญท่านผู้ชมมาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าสำหรับเลขเด่นของเรานะคะเดินบนในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้ทางเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินบนของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชมขอฝากการคำนวณสองสูตรนะคะท่านผู้ชม สูตรคำนวณที่หนึ่งนะคะท่านผู้ชมสูตรเดินบนของเรานะคะในสูตรคำนวณแรกนะคะเอาหลักหน่วยบนนะคะบวกหลักหน่วยข้างที่สามนะคะบวกหลักหน่วยข้างที่สี่นะคะบวกหนึ่งบวกสามนะคะท่านผู้ชม สำหรับการคำนวณสูตรนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาเริ่มการคำนวณด้วยกันนะคะสำหรับสูตรเดินบนในสูตรแรกของเรานะคะท่านผู้ชม หลักหน่วยบนนะคะเลขหนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์ก็ได้หนึ่งนะคะหนึ่งบวกห้าได้หกนะคะได้เลขเด่นหกนะคะ หกบวกหนึ่งนะคะได้เจ็ด เจ็ดบวกสามนะคะได้สิบได้เลขศูนย์นะคะสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสี่ศูนย์สี่ สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขหกเลขเจ็ดและเลขศูนย์ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะท่านผู้ชมสามตัวบนสี่ศูนย์สี่เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นเดินบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขศูนย์นะคะ เลขศูนย์ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนสามตัวบนนะคะออกสี่ศูนย์สี่ จะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลักหน่วยบนเลขสี่ สี่บวกห้าได้เก้า เก้าบวกสองนะคะสิบเอ็ด สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่งนะคะหนึ่งบวกหนึ่งนะคะได้สอง สองบวกสามนะคะได้ห้าสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกหกหกหนึ่ง สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขหนึ่งเลขสองและเลขห้าผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนนะคะหกหกหนึ่งเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นเดินบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนสามตัวบนออกหกหกหนึ่งนะคะ จากเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลักหน่วยบนเลขหนึ่ง หนึ่งบวกแปดนะคะได้เก้า เก้าบวกห้า สิบสี่ สิบสี่ได้เลขเด่นสี่นะคะสี่บวกหนึ่งนะคะได้ห้า ห้าบวกสามนะคะได้แปด สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเก้าเก้าสี่ สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสี่เลขห้าและเลขแปดผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนนะคะเก้าเก้าสี่เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นเดินบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสี่นะคะ เลขสี่ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะสามตัวบนออกเก้าเก้าสี่นะคะ จะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักหน่วยบนเลขสี่ สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกสี่นะคะสิบสอง สิบสองได้เลขเด่นสองนะคะสองบวกหนึ่งนะคะได้สาม สามบวกสามนะคะได้หก สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสามศูนย์สาม สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสองเลขสามและเลขหกผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนนะคะสามศูนย์สามเพราะฉะนั้นสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสามนะคะ เลขสามในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยและหลักหน่วยบนนะคะท่านผู้ชมสามตัวบนออกสามศูนย์สามนะคะ จ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักหน่วยบนนะคะเลขสาม สามบวกสองนะคะได้ห้า ห้าบวกเจ็ดนะคะ ห้าบวกเจ็ด สิบสอง สิบสองในเลขเด่นสองนะคะ สองบวกหนึ่งนะคะได้สาม สามบวกสามนะคะได้หก สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกหกสองแปด สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสองเลขสามและเลขหกผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนนะคะหกสองแปดเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดนี้สามตัวเลขก็เข้าสองตัวเลขนะคะท่านผู้ชมเลขเด่นเลขสองนะคะท่านผู้ชมและเลขเด่นเลขหกนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยและหลักสิบบนนะคะท่านผู้ชมสามตัวบนออกหกสองแปดนะคะ หกสองแปดนี้นะคะท่านผู้ชมคืองวดวันที่สามสิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่ผ่านมานะคะจ้ะเลขเด่นของเราในการคำนวณนะคะก็เข้าสองตัวเลขนะคะท่านผู้ชมจ้ะสามตัวบนออกหกสองแปดนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะคืองวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ การคำนวณสูตรเดินบนของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชมก็เป็นสูตรที่หนึ่งนะคะทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะแล้วเราคอยมาเปรียบเทียบกันนะคะว่าสำหรับสองสูตรเดินบนของเรานะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างแล้วก็มีตัวเลขชนอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชมจะขอเชิญท่านผู้ชมมาทำการคำนวณด้วยกันนะคะ หลักหน่วยบนนะคะเลขแปด แปดบวกสี่นะคะสิบสอง สิบสองบวกหนึ่งนะคะสิบสาม สิบสามได้เลขเด่นสามนะคะสามบวกหนึ่งนะคะได้สี่ สี่บวกสามนะคะได้เจ็ด สำหรับผลออก เรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมนี้สูตรที่หนึ่งของเรานะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขสามเลขสี่และเลขเจ็ดนะคะท่านผู้ชมจ้ะนี่คือเลขเด่นเดินบนนะคะในสูตรที่หนึ่งของเรานะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วนะคะเลขสามเลขสี่และเลขเจ็ดนะคะท่านผู้ชมตอนนี้เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับสูตรคำนวณเดินบนในสูตรคำนวณที่สองของเรานะคะท่านผู้ชม จ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินบนในสูตรคำนวณที่สองนะคะขอแนะนำสูตรให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ เอาหลักร้อยครั้งที่สองนะคะบวกหลักสิบครั้งที่สองบวกหลักหน่วยครั้งที่สองนะคะบวกสองบวกสองนะคะท่านผู้ชม เรามาเริ่มการคำนวณโดยกันนะคะ หลักร้อยครั้งที่สองนะคะเลขสี่ สี่บวกหกได้สิบ สิบบวกสี่ สิบสี่ สิบสี่ได้เลขเด่นสี่นะคะ สี่บวกสองนะคะได้หก หกบวกสองนะคะได้แปด สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตกบนออกสี่ศูนย์สี่ สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสี่เลขหกและเลขแปดผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตกบนนะคะสี่ศูนย์สี่เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสี่นะคะ เลขสี่ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยและหลักหน่วยบนนะคะท่านผู้ชมเลขสี่ตัวเดียวนะคะเข้ามาสองตำแหน่งนะคะท่านผู้ชมในงวดนี้สามตัวบนนะคะออกมาแล้วสี่ศูนย์สี่นะคะ เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักร้อยครั้งที่สองนะคะเลขห้า ห้าบวกเก้า สิบสี่ สิบสี่บวกแปด ยี่สิบสอง ยี่สิบสองในเลขเด่นสองนะคะสองบวกสองนะคะได้สี่ สี่บวกสองนะคะได้หก สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกหกหกหนึ่ง สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสองเลขสี่และเลขหกผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนนะคะหกหกหนึ่งเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นเดินบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขหกนะคะ เลขหกในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยและหลักสิบบนนะคะท่านผู้ชม เลขเด่นเลขหกนะคะเข้ามาสองตำแหน่งนะคะในงวดนี้ก็ก็เหมือนงวดที่แล้วนะคะท่านผู้ชมจ้ะ เลขหกนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยและหลักสิบบนนะคะสามตัวบนออกหกหกหนึ่ง เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักร้อยครั้งที่สองนะคะเลขเจ็ด เจ็ดบวกสี่ สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งนะคะสิบสอง สิบสองในเลขเด่นสองนะคะสองบวกสองนะคะได้สี่ สี่บวกสองนะคะได้หก สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเก้าเก้าสี่ สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสองเลขสี่และเลขหกผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนนะคะเก้าเก้าสี่เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสี่นะคะ เลขสี่ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนสามตัวบนออก เก้าเก้าสี่นะคะ เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักร้อยครั้งที่สองนะคะเลขเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ด สิบสี่ สิบสี่บวกหกนะคะยี่สิบ ยี่สิบได้เลขเด่นศูนย์นะคะศูนย์บวกสองนะคะได้สอง สองบวกสองนะคะได้สี่สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสามศูนย์สาม สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขศูนย์เลขสองและเลขสี่ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะสามตัวบนออกสามศูนย์สามเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขศูนย์นะคะ เลขศูนย์ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนสามตัวบนออกสามศูนย์สามนะคะ เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักร้อยครั้งที่สองนะคะเลขแปด แปดบวกสองได้สิบ สิบบวกแปด สิบแปด สิบแปดได้เลขเด่นแปดนะคะแปดบวกสองนะคะได้สิบได้เลขศูนย์ ศูนย์บวกสองนะคะได้สองสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกหกสองแปด สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขแปดเลขศูนย์และเลขสองผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะสามตัวบนในงวดถัดมาออกหกสองแปดเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดนี้เลขเด่นที่คำนวณได้นะคะสามตัวเลขเข้าสองตัวเลขนะคะท่านผู้ชมเลขแปดนะคะและเลขสองนะคะท่านผู้ชมเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบและหน่วยบนนะคะ สามตัวบนออกหกสองแปดนะคะท่านผู้ชม หกสองแปดดีนะคะท่านผู้ชมคืองวดวันที่สามสิบธันวาคมที่ผ่านมานะคะเลขเด่นในการคำนวณนะคะก็เข้าสองตัวเลขนะคะสำหรับสามตัวเลขเข้าสองตัวเลขนะคะในงวดนี้จ้ะแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะท่านผู้ชมสำหรับสูตรคำนวณเดินบนนี้เป็นสูตรคำนวณที่สองนะคะทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะแล้วเราคอยมาเปรียบเทียบกันนะคะว่าสำหรับสองสูตรเดินบนที่ลงให้ท่านผู้ชมในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง หลักร้อยครั้งที่สองนะคะท่านผู้ชมแปดเลขแปดนะคะแปดบวกศูนย์นะคะก็ได้แปด แปดบวกสี่นะคะสิบสอง สิบสองได้เลขเด่นสองนะคะ สองบวกสองนะคะได้สี่ สี่บวกสองนะคะได้หกสำหรับผลออก เรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินบนในสูตรคำนวณที่สองนะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขสองเลขสี่และเลขหกนะคะท่านผู้ชมจ้ะแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินบนในสูตรคำนวณที่สองของเรานะคะท่านผู้ชมสำหรับงวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้ว เลขสองเลขสี่และเลขหกนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ ตอนนี้เรามาเปรียบเทียบกันนะคะท่านผู้ชมว่าสำหรับสองสูตรเดินบนของเรานะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง สำหรับสูตรที่หนึ่งนะคะท่านผู้ชมคำนวณได้นะคะเลขสามเลขสี่และเลขเจ็ดและสูตรคำนวณที่สองนะคะคำนวณได้นะคะเลขสองเลขสี่และเลขหกนะคะท่านผู้ชม สองสูตรเดินบนของเราที่คำนวณได้นะคะ ก็ชนตัวเลขเด่นได้สี่นะคะท่านผู้ชมสรุปนะคะสองสูตรได้ห้าตัวเลขนะคะท่านผู้ชมสาม สี่ เจ็ด สองและหกนะคะท่านผู้ชมขอฝากการคำนวณนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบด้วยนะคะเรามารอลุ้นกันนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ยังไงก็สำหรับการคำนวณสูตรของเรานะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ